ครับ โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวัฒน์ ชอบการกิจ อยู่แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ เรียนอยู่ชั้นปี ปวสสองนะครับ เลขที่แปด วันนี้จะมาอธิบายวงจร Hartley Oscillator วงจร Hartley Oscillator ความถี่ที่ได้นะครับ เก้าจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในวงจรมี มี R โดยใช้แหล่งจ่าย สิบห้า โวลต์ แล้วให้ L แอล หนึ่ง แอล สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ไมโคร จาก แอล หนึ่ง เท่ากับ แอล สอง กำหนดให้ แอล หนึ่ง เท่ากับ แอล สอง มีค่า หนึ่ง ไมโครเฮนรี่ จากสูตรนะครับจะแทนค่า โดย หนึ่ง ส่วน สอง พายคูณ เก้าจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ ยกกำลังสอง แล้ว หนึ่ง หนึ่ง ไมโครบวก หนึ่ง ไมโคร คำนวณหาค่า ซี หนึ่ง ค่าที่ได้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสามสามห้า พิโคฟาราดนะครับ ค่าของ J-Phase เบอร์ สอง เอ็น ห้า ห้าสี่แปดห้า ค่า จี เอ็ม จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ไมโครเซก ถึง เจ็ดพัน ไมโครเซก โดยจะเลือกค่าในสมการแบบ จี เอ็ม ค่า สามพันห้าร้อย ไมโครเซก จากสูตรนะครับ R ค่า R เท่ากับ แอล สอง ส่วน จี เอ็ม แอล หนึ่ง
S นั้นมันไม่ใช่ sec นะ
ครับ
ไมโครมันไม่ใช่ microsec นะครับ G M เนี่ยมันเป็นค่า transconductance ก็คือส่วนกลับของ R R เนี่ยหน่วยเป็นโอห์ม
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนกลับของ R ก็คือหนึ่งส่วนด้วย G M เพราะฉะนั้นในหน่วยของส่วนกลับของ R นะครับ เราเรียกว่าเป็นซีเมนส์นะครับ เราเรียกว่าไมโครหรือซีเมนส์ S นี่ย่อมาจากซีเมนส์ไม่ใช่ sec มันไม่ใช่เวลา
ครับ
คนละอย่างนะครับ
ครับ
อ่าต่อ
การหาค่า turn turn ratio สมการ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ R ส่วน อาร์ แอล square root ก็แทนค่า ใช้ สามร้อย โอห์ม ส่วน ห้าสิบ โอห์ม square root ได้ สองจุดสี่ห้า หาค่า แอล สาม จากสูตรนะครับ แอล สาม เท่ากับ แอล สอง วงเล็บ เอ็น สาม ส่วน เอ็น สอง ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ L สอง วงเล็บ วงเล็บหนึ่ง ส่วน เอ็น สอง หารด้วย เอ็น หนึ่ง วงเล็บยกกำลังสอง นี่แทนค่าครับ ก็จะคำนวณมาแล้วก็จะได้ แอล สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด ไมโคร นี่รูปวงจรนะครับ วงจรที่ใช้
ผลที่ได้จากการทดสอบออกมาเป็นไงครับ ดูผลสรุปเลยวงจร oscillate ไหม oscillate
ครับ
ผลิตความถี่เท่าไหร่ครับ ออกแบบมาแล้ว
เก้าจุด ออกมาแล้วได้ แปดจุดเก้า ครับ
แปดจุดเก้า แล้วกลางเท่าไหร่ครับ
เก้าจุดสี่ ครับ คลาดเคลื่อนไป
เก้า
ศูนย์จุดห้า ครับ
ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราออกแบบ
ครับ
โอเค